มาดูหุ้นเล็กสาย leasing หน่อยครับ THANI ดูภาพใหญ่ก่อน ใหญ่อีก ยังเห็นไม่ครบ THANI เข้าตลาดมา ทำไฮอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตังค์ครับ ปรับฐาน เจ็ด ตังค์ ไซด์เวย์อยู่กรอบนี้นานนะ ตอนเข้าตลาดมาครับ ไซด์เวย์อยู่กรอบนี้นานอยู่นะครับ แล้วก็ยกตัวเบรกกรอบ สองจุดหกสี่ ปรับฐาน หนึ่งจุดศูนย์สี่ ยกตัวเบรกกรอบอีกรอบ ห้าจุดแปดหนึ่ง ปรับฐาน สองจุดหนึ่งแปด ถ้าเดาไม่ผิด สองจุดหนึ่งแปด คือ circuit breaker นะครับ เราอ่านเทรนเราต้องอ่านจาก ห้า ห้าจุดแปดหนึ่ง เราต้องอ่านเทรนจาก ห้าจุดแปดหนึ่ง ลงมา สองจุดหนึ่งแปด ว่าตีเส้นเทรนเส้นกดแล้วมันเป็นยังไง ขยายหน่อยเพื่อให้ตีง่ายๆ ตีเส้นเทรนเส้นกด ตามวิชาเดิมเลย ตีเสร็จแล้วมันเข้ามาใกล้ สองจุดหนึ่งแปด ไหม ถ้าไม่เข้ามาใกล้เพิ่มเส้นเทรนเส้นกดอีกเส้นหนึ่งครับ เปลี่ยนสีตามชอบตี high ต่อ high เห็นไหม เนี่ยเล่นเส้นที่สองเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้ สองจุดหนึ่งแปด แล้ว ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทรนก่อน มันจะยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงเลยนะ นะครับ จัดทรงให้ได้ก่อน จัดทรงเล่นแรกเสร็จแล้วก็เอาเส้นสองมาวาด high ต่อ high ขยายแล้วเข้าไปดูครับ มันยังไม่ตรง ไม่ตรงปรับใหม่ ตรงแล้ว ท่านี้ท่านี้เป็น leasing หุ้นเล็ก จัด อ่า จัดสิบล้อด้วยนะ จัดสิบล้อด้วย จัดสิบล้อนี่ความเสี่ยงสูงนะ เพราะว่าใช้ยอดไฟแนนซ์ที่สูง ทีนี้ปรับฐาน สองจุดหนึ่งแปด Circuit Breaker ครับ rebound ขึ้นมาผ่าน สาม บาท step แรก ผ่าน สามจุดสี่ step สอง แล้วก็เริ่มขึ้น นะ ดูเทรนการขึ้น เส้นเทรนเส้นกดบอกการ rebound ได้ไวกว่า คือบอกตอน สาม บาท แต่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันบอกตอน สามบาทสี่สิบ ถึง สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ เราก็เชื่อสิ่งที่ไวกว่า เราจะได้รู้ว่า อ๋อ อะไรบอกก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่า THANI ตัวนี้เป็น FC ช่อง YouTube ขอมา น่าจะมีของอยู่แหละ แล้วสงสัยว่าทำไมมันถึงยังไม่ไปใช่ไหม มันติดแนวต้านนี้อยู่ครับ สี่จุดห้าแปด และ สี่จุดเจ็ดสี่ ติดแนวต้านนี้อยู่ วิ่งมาชนเนี่ย น่าจะครั้งที่สี่และ ครั้งที่สี่แล้วนะครับ แต่เทรนยังสวยอยู่นะครับ เทรนยังสวยอยู่ ไม่ควรหลุดแนวรับแนวนี้ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ ไม่ควรหลุด ไม่ควรหลุด ขยายหน่อย ให้อีกแนวรับหนึ่งก็จะเป็น สามจุดเก้าสอง สามจุดเก้าสอง นี่ถ้าหลุดเนี่ยไม่ดีแล้ว เพราะว่ามันจะหลุดเส้น สองร้อย วันไปด้วยเนาะ มันจะเริ่มเป็นเทรนย่อ ปรับฐานอีกรอบหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะวัด วัดเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย เมื่อวานไปสอนในคลาสมา เขาก็สงสัยเรื่องการวัดเป้ากันครับ ว่าเออทำไมเราถึงดูแบบนั้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าวัดเป้าแบบสไตล์ผมเนี่ยมันช่วยได้ไหมอะไรเงี้ย แผน THANI ครับ สรุปแผน THANI นะ แนวรับ สามจุดเก้าสอง กับ สี่จุดหนึ่งแปด ไม่ควรหลุดสองแนวรับนี้ละ คือไม่ควรหลุด สี่ บาท เอาง่ายๆนะ ไม่ควรหลุด สี่ บาทนะครับ แนวต้าน สี่จุดห้าแปด และ สี่จุดเจ็ดสี่ ครับ แนวต้านนี้ผ่านได้ มองกันไกลๆเลย ห้าจุดแปดหนึ่ง ไม่ต้องหวังถึงตรงนั้นก็ได้ครับ หวังถึงตรงนี้ก็พอครับ ห้าจุดสี่ หรือทุ่นๆก็คือ ห้า บาทนะครับ อย่าลืมว่าสายเก็งกำไรเนี่ย เขาไม่ได้ขายแนวต้านนะ เขาขายก่อนถึงแนวต้านนะ เขาขายก่อนถึงแนวต้านนะครับ สรุปแผน THANI อีกรอบหนึ่งครับ แนวรับ สามจุดเก้าสอง และ สี่จุดหนึ่งแปด ถ้าพูดง่ายๆคือไม่ควรหลุด สี่ บาท หลุด สี่ บาทถอยดีกว่าครับ เพราะอาจจะปรับตัวปรับฐานอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้ามองทรงกราฟผมมองขึ้นมากกว่าลงครับ เพราะว่า test รอบที่สามแล้ว ถ้า ถ้าไม่หลุด สี่จุดหนึ่งแปด แล้วยกไปรอบเนี่ย มีโอกาสเบรก สี่จุดเจ็ดสี่ ได้ง่ายมากครับ นะครับ แนวต้าน สี่จุดห้าแปด สี่จุดเจ็ดสี่ ถ้าผ่าน สอง แนวต้านนี้ได้ก็ลุ้นไป ห้า บาท ห้าบาทสี่สิบ แล้วก็ดอยเดิมครับ ห้าจุดแปดหนึ่ง นะ ทีนี้การวัดเป้าครับ วัดเป้าเราวัดจาก cycle cycle สุดท้าย cycle สุดท้ายที่เขามาจากสูงกว่าเท่าไหร่แล้วปรับฐานมาเท่าไหร่ ไม่ได้วัดจากหลักสตางค์นะที่ขึ้นมา ห้าจุดแปดหนึ่ง ไม่ใช่นะ วัดแค่นี้ครับ วัดแค่นี้ ดูใน day ก็ได้ ดูใน day ก็จะเห็นหน่อย ดูใน day จะเห็นรายละเอียดเยอะหน่อย ถ้าเกิดเรายิ่งอยู่ time frame ใหญ่รายละเอียดมันจะน้อย มันจะมองเป็นใหญ่ไง มันจะมองเป็นแท่งใหญ่ อันนี้คือมันจะมองแท่งละเอียดขึ้นนะครับ นี่ครับ ราคาสูงสุดที่เคยทำไว้ใน ห้าจุดแปดหนึ่ง ลงมาปรับฐาน สองจุดหนึ่งแปด เรามอง cycle นี้ครับ เรามองรอบนี้เลยนะครับ รอบนี้เนี่ย THANI ขึ้นไปได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามจุดเก้าเก้า ก็คือ สี่ บาทนั่นแหละ ถ้าเกิด THANI เนี่ยยังทรงตัวอยู่เหนือ สี่ บาทได้ หรือยังทรงตัวอยู่ครึ่งรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มีโอกาสกลับไปที่ high เดิมคือแนวต้านสำคัญ ห้าจุดแปดหนึ่ง เอาง่ายๆกลับไป ห้า บาทได้ง่ายครับ กลับไป ห้า บาทได้ง่ายเนาะ ถ้าเกิดคนดูว่า เออ แล้วมันดูยังไงดูตามขั้นไฟโบก็ได้ครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไป ยี่สิบสามจุดหก ถ้าผ่าน ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ไป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่าน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือครึ่งทาง นี่คือเป้าหมายส่วนใหญ่จะเป้าหมายผมเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บตั้งแต่ข้างล่าง หรืออาจจะเก็บข้างล่างไม่ได้ อาจจะเก็บ ยี่สิบสามจุดหก ก็เถอะ เราเป้าหมายเรามองแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เรามองครึ่งทางก่อนเนาะ เราไม่ได้ไปมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็เร็วไปนะ นะครับ มองตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้หุ้นมาทรงตัวอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็มีโอกาสกลับไปที่เดิมได้ครับ แต่เราก็คงไม่ไป โอ้โห ไม่ ถ้าเกิดเล่นตอนนี้ต้องมี stop loss แล้วนะครับ มี stop loss แล้วที่ สี่ บาท หรือ สามจุดเก้าสอง คือสุดละ ไม่หลุดตรงนี้คือต้องถอยละ ไม่ไหวละ ไม่ ไม่ทนถือแล้วนะครับ มองดูอะ เพราะว่าหุ้นเขาเล่นมาครึ่งทางกันหมดแล้วนะครับ ก็ลองดูว่าสนใจตรงนี้ยังไง เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูครับ เอฟ ซี ที่ถืออยู่เนี่ยกำไรไหม หรือเพิ่งเข้าอะไรเงี้ย จะแบ่งไม้เข้าไหม หรือหลุด สี่ บาทก็ถอยไหม หรือแบบหลังพิงขวาหลุด สามจุดเก้าสอง ก็ถอยเลยนะครับ อย่าทนนะครับ แต่มุมมองผมเนี่ย ไอ ไอแนวต้านเนี่ยครับ แนวต้านที่เห็นเห็นเนี่ย สี่อันเนี้ย ผมว่าอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดมันไม่หลุด สี่จุดหนึ่งแปด ที่คุยกันนะครับ หรือ สี่ บาทเนี่ยครับ ทนแรงเหวี่ยงได้เนี่ย ผมว่า ห้า บาทมันต้องขึ้นไปได้ครับ แต่ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ตลาดด้วยเนาะ ว่าอารมณ์ตลาดเนี่ยมันช่วยผลักดันให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังมีทั้งเรื่องวุ่นวาย แล้วก็เรื่องโควิดรอบล่าสุดนี้มาอีกนะครับ สายพันธุ์ใหม่เนาะนะครับ ก็ลองดูครับ แผนทีนี้ประมาณนี้ครับ